มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งเราจะจัดการกับเงินก้อนนี้อย่างไรดี หลายๆคนก็อาจจะนึกถึง asset นึกถึงสินทรัพย์ที่มันอยู่ในกระแสครับ อย่างเช่นทองคำหุ้นต่างประเทศนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมสำหรับทุกคน ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในโลกของเราเนี่ยนะครับในวันที่เราต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุด นั่นคือความไม่แน่นอน ดังนั้นนะครับการทำงานของเรานะครับรายได้ของเราที่เข้ามาในแต่ละเดือนตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเสี่ยงที่จะหายไปก็ได้ สวัสดีครับเพสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขครับใน อี พี นี้นะครับอยากชวนทุกคนเนี่ยนะฮะมาร่วมหาคำตอบกับอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตครับนั่นก็คือมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งเราจะจัดการกับเงินก้อนนี้อย่างไรดี ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็อาจจะเคยเกิดผุดคำถามนี้ขึ้นมากับตัวเองเนาะหรือแม้แต่การที่เราเนี่ยนะครับได้ยินจากคนรอบข้างนะครับที่เขาได้รับโบนัสมาเขาเริ่มเก็บเงินก้อนแรกได้ และเขาจะเอาเงินก้อนนี้ไปไว้ตรงไหนดีให้มันคุ้มค่าและเหมาะกับตัวเองมากที่สุด ซึ่งก็ต้องบอกว่าคำถามนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันอาจจะดูเหมือนตอบง่ายเนาะนะหลายๆคนก็อาจจะนึกถึง asset นึกถึงสินทรัพย์ที่มันอยู่ในกระแสครับอย่างเช่นทองคำหุ้นต่างประเทศนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมสำหรับทุกคน วันนี้นะครับผมก็เลยเอาสี่ checklist ครับมาชวนทุกคนเนี่ยมาตอบคำถาม และหา asset ที่ใช่ในแบบของตัวเองกันครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับคือคุณจะใช้เงินก้อนนี้เนี่ยเมื่อไหร่นะครับหลายๆครั้งเนาะนะฮะเวลาที่เรานึกถึงว่าเงินหนึ่งก้อนของเราเราจะ manage จัดการเขายังไงเอาไปเก็บตรงไหนดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะดูแต่ในเรื่องของอัตราผลตอบแทน แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าอัตราผลตอบแทนที่ดีเนาะมันก็มักแลกมาด้วยกับความเสี่ยงครับดังนั้นสมมุติถ้าเงินก้อนนี้ของคุณนะครับคุณจำเป็นจะต้องใช้อีกหกเดือนข้างหน้าหนึ่งปีข้างหน้านะครับถึงแม้ว่าทองคำเนี่ยในตลอดสิบปีมันจะขึ้นมาตลอดเลยนะครับแต่ว่าในสภาวะระยะสั้นตรงนี้เนี่ยและในระยะที่มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแบบนี้ก็อาจจะเสี่ยงเกินไปที่เราจะเงินก้อนนี้ไปเก็บไว้ในทองคำก็ได้เพราะว่าเป้าหมายนี้ของคุณเนี่ยมันเป็นเป้าหมายระยะสั้นมีระยะเวลาน้อยเนาะแต่แต่ถ้าสมมตินะครับคุณบอกว่าเงินก้อนนี้เนี่ยวันนี้อายุสามสิบตั้งใจจะเก็บมันแบบยาวๆเลยนะครับยี่สิบปีสามสิบปีแล้วก็ยังเชื่อมั่นใน asset ที่มันเป็นทองคำนะครับโอเคแบบนี้เนี่ยนะครับการที่เราเอาไปลงทุนทองคำเนาะเวลาที่มันเจอกับภาวะผันผวนนะครับราคาย่อลงมาเราเนี่ยก็จะไม่ได้เสี่ยงมากจนเกินไปครับดังนั้นแล้วนะครับก่อนที่เราจะเลือก asset ในการลงทุนลองถามตัวเองก่อนว่าเงินเก็บก้อนนี้ของคุณจะใช้เมื่อไหร่ครับข้อถัดมาข้อที่สองครับคือเงินเก็บก้อนนี้เสี่ยงที่จะออกมาใช้ก่อนเวลาหรือเปล่าข้อนี้นะครับก็คือการมา recheck ในส่วนของตัวเงินสดสำรองฉุกเฉินหรือว่า emergency fund ของเราแหละหลายๆคนนะครับก็คงได้ยินคำนี้บ่อยๆเนาะนะครับก็คือเงินสดสำรองฉุกเฉินหลายๆคนนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับทำไมมันจำเป็นจะต้องเก็บเป็นเงินสดสำรองฉุกเฉินเก็บไว้แล้วผลตอบแทนก็น้อยนะครับทำไมมันจำเป็นจะต้องมีเนาะก็ต้องยอมรับนะครับว่าในโลกของเราเนี่ยนะครับในวันที่เราต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดนั่นคือความไม่แน่นอน ดังนั้นนะครับการทำงานของเรานะครับรายได้ของเรา ที่เข้ามาในแต่ละเดือนตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเสี่ยงที่จะหายไปก็ได้นะครับซึ่งเวลาที่มันหายไปเนาะเงินสดสำรองฉุกเฉินก้อนนี้แหละถึงแม้ว่าตอนที่เราเก็บอะครับมันอาจจะไม่ได้อัตราผลตอบแทนที่เยอะแต่มันก็การันตีและมั่นใจได้ครับว่าเวลาที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เงินเงินก้อนนี้เนี่ยพร้อมให้เราใช้แบบชัวร์ๆเพราะว่าคุณคงไม่อยากเอาเงินเก็บก้อนนี้เอาไปลงทุนเสี่ยงสูงๆเนาะคาดหวังอัตราผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าวันที่เราจำเป็นจะต้องใช้เงินเนี่ยนะครับเราจะต้องไปใช้บัตรเครดิตไปใช้สินเชื่อส่วนบุคคลที่เราจะต้องไปเสียดอกเบี้ยแบบชัวร์ๆสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลับกลายเป็นว่าเงินก้อนนี้เนี่ยถ้าเราเก็บเป็นเงินสดสำรองฉุกเฉินอาจจะคุ้มค่ามากกว่าก็ได้ดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะเลือกสินทรัพย์ลงทุนเนาะนะครับว่าเงินก้อนนี้ต้องคุ้มค่าที่สุดนะครับต้องได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดเนี่ยลองพิจารณาในเรื่องของกระแสเงินสดหรือว่าเงินสดสำรองฉุกเฉินเนี่ยเป็นสำคัญด้วยครับข้อถัดมานะครับข้อที่สามครับก็คือเราลงทุนอะไรแล้วเนี่ยเรารู้สึกสบายใจกินอิ่มนอนหลับหลายๆครั้งเนาะนะเวลาที่เรามองเงินของเราเนี่ยนะครับเอาไปลงทุนแล้วหูเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยเอาไปลงทุนแล้วคาดหวังอัตราผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเนี่ยปีต่อไปเนี่ยนะครับเราจะได้ หนึ่งแสน ปีถัดไปอีกนะครับก็มีอัตราผลตอบแทนทบต้นมีดอกเบี้ยนะของดอกเบี้ยเนาะนะครับมีผลตอบแทนของผลตอบแทนเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตลอดสิบปีเงินหนึ่งล้านของเราเนี่ยเติบโตนะครับงอกเงยมาแบบอีกหนึ่งเท่าตัวเลยแต่ว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยต้องยอมรับครับว่า asset ประเภทต่างๆเนาะเขามี cycle ของเขานะครับมันมีจังหวะที่ขึ้นแหละแต่มันก็มีจังหวะที่ลงด้วยทีนี้นะครับในภาวะที่มันขึ้นเนี่ยโอเคเราก็ happy แหละแต่ว่าในภาวะที่เขาลงมาตรงนี้เนี่ยเราทำใจยอมรับได้มากแค่ไหนเรามีความสามารถในการรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนเวลาที่เราไปดู asset เนาะนะครับอย่างเช่นหุ้นต่างประเทศคุณอาจจะเห็นว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขา new high มาตลอดเลยนะครับแต่ลองไป track ดูครับว่าเวลาที่เขาขึ้นมาแล้วเขามีจังหวะย่อซึ่งถ้าใครเนาะนะครับลงทุนอยู่แล้วเนี่ยนะครับดูกราฟเทคนิคตรงเนี้ยเราก็จะเห็นว่ามันขึ้นนะมีย่อลงขึ้นย่อลงสุดท้ายเนี่ยมันยาวๆเนี่ยโอเคมันได้กำไรก็จริงแต่ลองนึกถึงสภาวะที่เขาย่อลงมาแล้วเราใส่เงินเข้าไปอ่ะสมมติใส่เงินไม่เยอะเนาะนะครับ หนึ่งแสนบาทก่อนนะครับขาดทุนลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค หนึ่งหมื่น บาทก็คงไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเนี่ยเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นเก็บเงินได้มากขึ้นผ่านระยะเวลาไปมากขึ้นเนี่ยนะครับเงินก้อนของเราเนี่ยมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วลองนึกภาพดูครับว่าเราใส่เงินเข้าไปหนึ่งล้านห้าแสนนะครับมันขาดทุนลงมาเนี่ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยเรายังกินอิ่มนอนหลับอยู่หรือเปล่านะครับดังนั้นแล้วอย่ามองในเรื่องของอัตราผลตอบแทนที่มันเป็นในเรื่องของขาขึ้นอย่างเดียวเนาะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมองดูด้วยว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในการรับความเสี่ยงเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับถึงแม้ว่า asset นั้นมันจะดีแบบระยะยาวแต่ว่าในภาวะที่เขาเนี่ยย่อตัวลงมานะครับหรือว่าในสภาวะที่เราเห็นพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยมันติดลบเรากินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือว่าเรากลัวจนที่เราเนี่ยนะครับต้องไปขาย asset นี้เอาเงินออกมาก่อนนะครับกลับกลายเป็นว่ากำไรก็ไม่ได้ขาดทุนอีกนะครับแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับเราก็ได้นะครับดังนั้นแล้วอย่ามองแต่ขาขึ้นอย่างเดียวเนาะลองดูความสามารถในการรับความเสี่ยงของเรา แล้วลองประเมินดูครับว่าเราใส่เงินเข้าไปเนี่ยในภาวะที่เขาย่อตัวลงมา ภาวะที่มันเป็นขาลงระยะสั้น ระยะกลางแบบเนี้ยนะครับเราทำใจยอมรับได้มากน้อยแค่ไหนครับและข้อสุดท้ายข้อที่สี่ครับก็คือความรู้ความเข้าใจใน asset ต่างๆ เวลาที่เราไปคุยกับเพื่อนเนาะนะครับหรือว่าไปฟังนักลงทุนเนี่ยนะครับเขาอาจจะบอกว่าลงทุนหุ้นดีนะครับลงทุนทองคำดีนะครับลงทุนหุ้นต่างประเทศดีนะครับแต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจ asset ต่างๆ ตรงนั้นด้วยเนาะนะครับหลายๆครั้งเนี่ยนะครับบางคนอยากเข้าไปลงทุนในหุ้นนะครับเราก็ไป select หุ้นเลยนะครับคล้ายๆกับนักลงทุนชื่อดังต่างๆเนาะนะครับเราก็ไปซื้อหุ้นตามเขานะครับแต่ว่าในสภาวะที่เราซื้อเนี่ยเราอาจจะซื้อหุ้นตัวเดียวกันนะครับแต่ว่ามูลค่าณตอนนั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะมีความแตกต่างกันต้นทุนเขาอาจจะดีกว่าเราเราอาจจะซื้อแพงแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะทำให้เราเนี่ยลงทุนแล้วไม่ success ก็ได้ ดังนั้นนะครับลองทำความเข้าใจก่อนว่าตัวคุณเองเนี่ยเหมาะสำหรับ asset ไหนถ้าอยากลงทุนในหุ้นนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้ความเข้าใจในการ select หุ้นรายตัวสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับแต่ถ้าอยากเริ่มลงทุนเนาะก็อาจจะเลือกไปในส่วนตัวกองทุนรวมที่มีผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขา select มาให้เราเนี่ยเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้ก็อาจจะพอช่วยให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงลงมาได้นะครับส่วนในช่วงหลังจากนี้นะครับเราก็ค่อยๆศึกษาเข้าไปแล้วเราอยากจะไป select หุ้นรายตัวก็ค่อยไปเลือกลงทุนนะครับดังนั้นก่อนที่เราเนี่ยจะลงทุนนะครับจำเป็นที่จะต้องรู้และเข้าใจใน asset ต่างๆตรงนั้นด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอีกประเด็นหนึ่งเนาะที่อยากชวนทุกคนคุยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เรามองเงินเก็บของเราหนึ่งก้อนเนี่ยเรามักจะมองเป็นหนึ่งก้อนใหญ่เลยก็คือ หนึ่งแสน บาท หนึ่งล้านบาทนะครับสิบล้านบาทแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสมมติเนาะเราเป็นคนกลัวความเสี่ยงมากๆคุณสามารถแบ่งเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับลองไปเสี่ยงสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยได้ไปลองดูเนาะนะครับว่า asset ต่างๆที่เราอยากจะลงทุน asset ต่างๆที่มันคาดหวังอัตราผลตอบแทนได้สูงตรงนี้เนี่ยเรามีความรู้ความเข้าใจนะครับเราลงทุนไปแล้วเนี่ยพอร์ตการลงทุนของเราเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนที่เหลือส่วนใหญ่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในภาวะที่เสี่ยงต่ำเสี่ยงกลางอย่างน้อยเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ภาพรวมของเราถ้าเกิดมันตกมันก็จะได้ไม่ตกแรงมากเนาะนะครับแต่ว่าภาพรวมของเราถ้ามันขึ้นนะครับมันก็ดึงผลตอบแทนรวมของเราเนี่ยให้มันขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นแล้วตรงนี้อย่าลืมศึกษาในเรื่องของ asset allocation หรือว่าการจัดพอร์ตการลงทุนของเราอย่ามองเงินเก็บของเราเป็นเพียงก้อนเดียวเท่านั้นเนาะตรงนี้นะครับก็เป็นสี่ข้อครับที่อยากชวนทุกคนเนี่ยมาหาคำตอบพร้อมๆกันนะครับก็หวังว่าใน อี พี นี้น่าจะได้ไอเดียในการไปปรับใช้ให้เหมาะสมสำหรับตัวเองส่วน อี พี หน้านะครับผมจะเอาความรู้ทางการเงินดีๆอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วย อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ